อย่า
นี่คุณเป็นใครเนี่ย มากระโดดข้ามหัวผมแบบนี้ได้ยังไงครับ
ขอโทษนะคะ ฉัน เดินชนคุณเหรอคะ จะขอโทษนะคะคุณ
นี่คุณตาบอดเหรอครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับ คราวหน้าคุณก็เดินให้ระวังมากกว่านี้แล้วกัน
ค่ะ
โอ๊ย หน้าแตกเลยไหมเนี่ย
บอส สวัสดีค่ะ
นี่มันผู้ชายที่เราเจอเมื่อวานนี่ อย่าบอกนะว่าเป็นเจ้านายเราอะ
เจอกันอีกแล้วนะครับ
เจอกันเหรอคะ หมายความว่าไงคะ ฉันจำไม่ได้หรอกค่ะ ฉันตาบอดนะคะ
ตาบอดเหรอ พีท ถ้าปล่อยให้คนตาบอดเข้ามาในบริษัทเราได้ยังไง
ขอโทษนะคะคุณไอซ์พอดีว่า ฉันไม่ทราบว่าเขาตาบอดค่ะ
ความผิดของฉันเองค่ะบอส เดี๋ยวฉันพาเขาออกไปเองนะคะ
คุณนายครับ ไม่ต้องครับ เพราะว่าบริษัทของผมเนี่ย ไม่ดูถูกคนตาบอดนะครับ เอกสารเรซูเม่ใช่ไหมครับ ผมขอดูหน่อยนะครับ คุณมุก ผมรับคุณเข้ามาทำงานนะครับ คุณสามารถเริ่มงานวันนี้วันแรกได้เลย
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยค่ะบอส
ส่วนคุณไอซ์ครับ เดี๋ยวเพิ่มเงินเดือนให้คุณมุกด้วยนะครับ 50%
50% เลยเหรอคะ
ตามนี้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อีตาบอดนี่ คอยดูเธอ โดนฉันเล่นงานแน่
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ คุณมองไม่เห็น แต่คุณพิมพ์เร็วมากเลยนะครับ แถมยังพิมพ์ไม่ผิดแม้แต่ตัวเดียว
พอดีว่า ฉันฝึกมานานแล้วอะค่ะ มันก็เลยชินมือ
เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่แท้ๆ คิดจะมาอ่อยบอสแล้วเหรอ ได้ ฉันจัดให้แก
เชิญพิมพ์ต่อได้เลยครับ
ค่ะ
เจอแน่ คราวนี้นะ ต้องเจ็บตูดจนวิ่งร้องไห้ไปหาแม่กันเลยทีเดียว
อ๋อ คิดจะแกล้งฉันงั้นเหรอ ไม่ได้แอมฉันหรอก อ้า โอ๊ยช่วยด้วย ช่วยด้วย ขอแห้ง ขอแห้ง
ขอแห้งได้ไงวะ ต้องเจ็บตูดดิ
ขอแห้งเลย
ตูดมันหนาขนาด ลูกแม็กที่ไม่เข้าเลยเหรอวะ หนึ่งนกแกล้งฉันเหรอ
ฉันเปล่านะคะคุณไอซ์
เปล่าได้ยังไงอะ
เสียงดังโวยวายอะไรกันครับ
บอสคะก็นางมุกนะสิคะฉันเอาลูกแม็กไปวางไว้บนเก้าอี้นางมุกอะแต่ตอนนี้ลูกแม็กมันย้ายมาอยู่ที่เก้าอี้นี้ได้ไงก็ไม่รู้อะค่ะ นางมุกมันต้องแกล้ ฉันแน่เลยค่ะ
บอสคะ คนที่โดนแกล้งคือมุกต่างหากนะคะ คุณไอซ์จงใจจะเอาลูกแม็กมาไว้ที่เก้าอี้มุกอะค่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ฉันไม่ได้ทำนะคะ
คุณไอซ์ คุณว่างมากเลยใช่ไหม คุณมุก เดี๋ยวคุณเอางานของคุณเนี่ยให้คุณไอซ์ทำต่อได้เลยนะครับ ส่วนคุณกลับบ้านได้เลย
ค่ะบอส
เดี๋ยวผมไปส่งเอง
วันนี้เลิกงานไวแฮะ ไปทำอะไรต่อดี กี่โมงแล้วเนี่ย ต่อดีนะ
คุณกำลังดูเวลาอยู่เหรอครับ คุณตาบอดนี่
ใช่ค่ะ นี่ไงคะ พอดีมุกกำลังจะถามซิรินะคะ AI ในโทรศัพท์ว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว
อ๋อ งั้นเราไปกันเลยไหมครับ
ได้ค่ะ อุ๊ย บอสจะทำอะไรอะคะ
ก็คุณตาบอดนี่ครับ ผมก็เลยจะพาคุณเดินลงบันได
ค่ะ ขอบคุณค่ะบอส ทำไงดีล่ะทีนี้ บอสดีกับฉันขนาดนี้ ฉันจะบอกความจริงกับบอสดีไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ขวางเว้ย ตาบอดก็อยู่บ้านไม่ดีวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
หยุดด้วย นี่ ตั้งใจจะแกล้งคนตาบอดเหรอ ฉันเห็นนะ มีสิทธิ์อะไรฮะ
แกล้งอะไร ก็นี่มันถนนนะเว้ย ก็ขับรถปกติปะวะ
ถนนก็ตั้งกว้างเนี่ยทำไมไม่อ้อม ก็เห็นอยู่ว่าเขาตาบอด
โอ้ยายอ้วนเลยแล้วยุ่งอะไรด้วยวะฮะ
ด่าฉันใช่ไหม ได้ ด่าฉันใช่ไหม งั้นฉันเนี่ย ก็จะอัดคลิปลงโซเชียล ให้คนเนี่ยด่านายกระจุยกระจายไปเลยเอาสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ห้ามถ่ายห้ามถ่ายพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไม่แกล้งแล้วเว้ย
ไป
เออ
เป็นไรไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
ที่แท้
ขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ก็แกล้งเป็นคนตาบอดนี่เอง เสร็จฉันแน่
เชิญ
บอสเชื่อฉันเถอะค่ะ ฉันไม่ได้โกหกนะคะ ถ้าบอสไม่เชื่อเนี่ย ฉันมีหลักฐานค่ะ นี่ค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ จริงๆนางมุกเนี่ยมันไม่ได้ตาบอดค่ะ แต่มันแกล้งทำตัวแบบนั้นเพื่อให้บอสสงสารมันไงคะ มันเลยทำแบบนั้นไปเรื่อยๆเนี่ย
บอสคะ มุกขอโทษค่ะ มุกไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะค่ะบอส
คุณทำดีมากครับ ที่คุณช่วยเหลือคนพิการทางสายตา คุณทำถูกต้องแล้วครับ
แต่บอสคะ นางมุกมันกำลังโกหกบอสอยู่นะคะ
คุณมุกไม่ได้โกหกครับ ผมรู้มาตั้งนานแล้ว ว่าคุณมุกไม่ได้ตาบอด ที่แท้ก็แกล้งตาบอด เพราะกลัวเสียหน้านี่เอง
บอส รู้ว่าฉันไม่ได้ตาบอด แล้วทำไมบอสไม่บอกแต่แรกล่ะคะ
เพราะตอนนี้คุณแสดงเป็นคนตาบอดเนี่ย มันน่ารักดีครับ
บอสก็